มันจะได้ครึ่งซ้ายคืน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง อ่ะมือนี่แม่ครัวกำลังตกแต่งเด้อค่ะ กำลังตกแต่ง <coughs> ห่านรำวงเด้อค่ะ อ่ะพี่น้อง
แล้วแล้วบัดนี้เขาเสริมมันก็ไม่ได้เสริมหลายเหลืออยู่สอง
นี่ อืมค่ะ แม่ครัวกำลังสิตกแต่งห่านรำวง เตรียมล่ำมืออื่นเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เด้อค่ะพี่น้องมาเด้อมาเต้นรำวงนำกันกับแม่ครัว
มีดอกแมง ว่าเป่าใส่จุ่มจุ่มมันจุ่มขานี่บ่ ใส่อยู่ จุ่มไปหันละจุ่มนะ อยากใส่ทั้งทั้งก่อนมันจะได้เข่งซ้ายขึ้นได้ ใส่ทั้งทั้งมันเหลือสองเซนนึงน่ะก็ใส่แล้วก็ทั้งทั้งแล้วก็จุ่มซ้ายขึ้น มันเหลือบ่หลายบางสิบหน่วยสิบกว่าหน่วย พอเฮาได้เอาบันไดไปเมียนทั้งทั้ง เหลืออยู่สองเซน
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ แม่ครัวตอนนี้อยู่ที่ ตกแต่งรำวงอยู่นะคะ เอาค่ะพี่น้อง แม่ครัวพามาเบิ่งการตกแต่งห่านรำวงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พร้อมกับปูเพิ่นเทศอยู่เนาะค่ะ ปูเพิ่นเทศยังบ่ทันได้ลงเด้อค่ะ การตกแต่ง ประดับประดา อ้าวค่ะ อืมค่ะพี่น้อง อยู่ที่ร่มมากเลยค่ะพี่น้อง ห่มมากค่ะพี่น้อง อ่ะตอนนี้ก็พระเพิ่นกำลังเทศอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่ที่ร่มโพเด้อค่ะพี่น้องห่มเบิดมือ การตกแต่งประดับประดาห่านรำวง เดี๋ยวแม่ครัวสิมี อ่าที่เด็ดแนวทางดีๆ อ่า ฝากไปทั้งห่านรำวงกับแม่ครัวเด้อค่ะ เอา มื้ออื่นมาเด้อผู้ใดสิมาเต้นรำวงกับแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันที่สิบสี่มีงานแล้วค่ะ ค่ะเบิ่งพี่น้องการประดับประดาห่านรำวงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ ยังบ่ทันได้แล้วคักเด้อค่ะยังไม่ทันเสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิไปบอกแนวทางของ เพิ่นเด่นมาเม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งแนวทางของ ของไผน้อเพิ่นส่งมาให้เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวออกจากเฮ็ดหันแล้วว่องก่อนแม่ครัวสิพาไปเด้อค่ะพี่น้อง แนวทาง แล้วก็แม่ครัวว่าสิสรุปคลิปตอนเย็นนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดดอเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนที่รอการสรุปคลิปของแม่ครัวเด้อค่ะ พรุ่งนี้เช้าออกค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเช้าออกค่ะ เอฟ ซี ผู้รอคอยการสรุป สรุปคลิปของแม่ครัวเด้อค่ะเด้อบนล่าง
ตายแล้ว มาเฮ็ดจะสามมื้อขึ้นหลังแล้ว
เอาค่ะ หลังจากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะแม่ครัว อ่า แม่ครัวเฮ็ดห่านรำวงเสร็จเนาะค่ะพี่น้องจัดแจงก็ยังบ่เรียบร้อยเท่าที่ควรเนาะค่ะ แม่ครัวจะมา ให้เบิ่งรายชื่อผู้ที่จองบัตรรำวงเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ที่จองบัตรรำวงกับแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ดูรายชื่อทุกคนค่ะ เอาผู้จองบัตรเนาะค่ะผู้ละห้าร้อยสองร้อยสามร้อยหนึ่งพันก็มีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา ดูรายชื่อทุกคนที่คุณจองบัตรรำวงซื้ออุปกรณ์เข้าวัดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าเพิ่นมาแต่ อังกฤษนี่ก็เจ็ดร้อยบาทพุ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา ผู้ เพราะว่า นี่ค่ะพี่น้อง อ่าค่ะมาแต่ทั้งอุดรมื้อเช้านี่นี่ค่ะมามื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่ผู้อยู่ไต้หวันเด้อค่ะ หนึ่งพัน บาทมานํกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้ซื้ออุปกรณ์ อ่าผู้เฮ็ดบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้เฮ็ดบุญ อ่าซื้ออุปกรณ์ลงครัวน้ำพีน้ำนองเด้อค่ะออกอ่าผู้ใดมีรายชื่อบ่มีรายชื่อกะ โมทนาสาธุการนำเด้อค่ะพี่น้องอ่ะ ที่นี่มาเบิ่งแนวทางน้ำกันบัดนี้ค่ะพี่น้อง หลังจากมื้ออื่นเชิญค่ะเด้อ พรุ่งนี้เชิญค่ะ เชิญมาลำวงกับแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าผู้ใดซื้อบัตรแล้วโดยที่บ่ได้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะ แม่ครัวสิลำแทนเด้อค่ะมื้ออื่นเด้อ แม่ครัวจะ ลำแทนเด้อค่ะพี่น้องเด้อคันผู้ใดว่า อ่าซื้อบัตรแล้วบ่ได้มาลำมันไก่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืมใส่มาบ่ อ่ะค่ะสำหรับ อ่าได้อ่านรายชื่อผู้เฮ็ดบุญนำเฮาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่านรายชื่อคนที่อ่า โมทนาบุญนำก็คือ อ่าผู้จองบัตรรำวงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับผู้จองเหรียญเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อีกประมาณหลังสงกรานต์เสร็จแม่ครัวถึงจะลงมือทยอยส่งให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ รับทราบนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้แม่ครัวจะสรุปคลิป เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกแต่เช้าค่ะ ไผล่อแม่ครัวสรุปคลิปอ่ะรอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอการสรุปคลิปของแม่ครัวเนาะค่ะ เอฟ ซี โทรเข้าเนาะค่ะพี่น้องรอแม่ครัวสรุปคลิปอ่ะแม่ครัวสรุปให้มื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ้าว รวยไปเลย อ้าว ซื้อเด้อค่ะพี่น้อง ซื้อว่า ชุดเดียว รวยไปเลย วันที่หนึ่ง เดือนสามหกเจ็ดให้เก้าเม็ดเดียวออก เจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วันที่หนึ่งนี่ค่ะ วันที่หนึ่งเดือนสาม ปีหกอ่าหกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ให้เก้าเม็ดเดียว ออกที่เจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่นี่ย้ำมาอีก สิบหกเดือนสาม ชุดเดียวรวยไปเลย ให้เก็ตเม็ดเดียวเข้าที่เจ็ดแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวนี้ตัวนี้เข้าที่เก้าเม็ดเดียวถ้าว่าจับคู่ขาดเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเด้อนี่สถิติเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ละกา ชุดนี้วันที่สิบหกเดือนสาม ชุดเดียวรวยไปเลยให้ที่เก็ตเข้าตัวใด เจ็ดแปดล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้าที่เจ็ดแปดล่างอ้าว วันที่หนึ่งเดือนสี่ค่ะอ่าพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันที่หนึ่งเดือนสี่ชุดเดียวรวยไปเลย เอา เป็นจังไดพี่น้อง ให้บนแต่ออกล่างตลอดเลยค่ะพี่น้องเด้อบนเพิ่นว่าสันเดแต่ว่าหังเป็นบนล่างน่าจะเป็นบนล่างหรือเปล่าประมาณนี้ล่ะ ชุดเดียวรวยไปเลยให้ตัวไหนเก้าเม็ดเดียวออกเก้าศูนย์อ่าพี่น้อง บาทที่นี่ เพิ่นให้บนแต่ออกล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จับคู่เดียวแม่นๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชุดเดียวรวยไปเลยบนเพิ่นว่าซั่นเด้แต่ว่าหังเป็นตารางเด้พี่น้องเด้อให้พิจารณาคักๆเด้อค่ะเด้อ อ่าเดี๋ยวแม่ครัวจะลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งทั่วไทยเลยค่ะพี่น้องเด้อ ชุดเดียว ให้ชุดเดียวรวยไปเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นให้บนแต่ว่าออกล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อเบิ่งคักๆ พิจารณาดีๆ ตัววิ่งนี่คือสามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัววิ่งนี่คือสามพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะ ชุดเดียวรวยไปเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อ อ่ะ นี่คืองวดนี้เด้อค่ะพี่น้องเอาสำหรับงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาทุกงวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นให้บนแต่ว่าออกล่างมาสามงวดซ้อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ดูดูแล้วก็พิจารณาค่ะพี่น้อง ดูแล้วค่อยพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ้าวนี่ งวดที่ผ่านมาทุกๆงวดเด้อค่ะ เด่นมาบนเพิ่นว่าซันเดแต่ว่าหังออกตารางให้พี่ เอาค่ะพี่น้องต่อเนาะค่ะ เบิ่งดีๆเด้อค่ะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา ให้บนเตะลงล่างทุกงวดพี่น้องอ่ะ พิจารณาดีๆเนาะค่ะพี่น้องเอารอบนี้จะเป็นยังไง ชุดเดียวรวยไปเลย บนล่างพี่น้องวิ่งสามเม็ดเดียว จับคู่มีสามห้าเม็ดเดียวอ่ะพิจารณาก่อน ลงทุนทุกครั้งค่ะเอาขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะเด้อโชคดีแล้วมา อ่ะเต้นรำวงนำแม่ครัวเด้อมืออื่นเด้อ ผู้ใดสิมาเต้นรำวงนำแม่ครัวอ่ะ พรุ่งนี้แม่ครัว จะเปิดชุดรำวงเพราะว่าพี่น้องจองบัตรรำวงหลายนะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องจองบัตรรำวงทำบุญตามสายอากาศเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหัวใจแม่ครัวในเด้อไว้พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ